ค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบเจกันนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากอะไรนะคะ ถือว่าจะง่ายสุดๆไปเลยก็ก็ไม่ใช่กันนะคะ มันก็มีบ้างพอสมควรนะคะ แต่ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เริ่มต้นนะคะ แม่ขุนทองก็เอาแผ่นโปรตีนนะคะ แผ่นโปรตีนตัวนี้จะเป็นแผ่นโปรตีนแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เห็นนะคะ ขายตามร้านขายเจทั่วไปนะคะ แต่ตามร้านเบเกอรี่ไม่มีนะคะ ต้องหาซื้อตามร้านเจนะคะ ขายวัตถุดิบเจอย่างนี้นะคะ แม่ขุนทองแบ่งมาสองขีดนะคะ เขาก็ขายขีดละยี่สิบห้าบาทนะคะ มันก็ได้ไม่กี่ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะทำเพื่อการค้าก็แนะนำให้ซื้อเป็นถุงนะคะ ก็ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทต่อถุงนะคะ ตัวนี้พอเรามานะคะ ก็จะใช้หมูกรอบชิ้นชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งนะคะ มันก็จะใช้ประมาณสามแผ่น ตัวนี้นะคะ แม่ขุนทองก็เอามาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำสักประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะ บางตัวก็อาจจะถึงยี่สิบห้านาทีนะคะ อย่างนี้ลองลองดูนะคะ พอแช่เสร็จนะคะ เราก็จะ อันนี้แช่มาได้ยี่สิบนาทีนะคะ แม่ขุนทองก็จะบีบนะคะ บีบน้ำออกให้ ให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าบีบแม่ขุนทองแนะนำให้ให้บีบตามตามเส้นของเขาอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่บีบ อย่างนี้นะคะจนจะเสียนะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องบีบตามเส้นยาวของเขาตามที่เขาตั้งขึ้น อย่างนี้นะคะ ค่อยๆบีบออก ค่ะก็จะมา เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ค่อยๆบีบ อันนี้บีบส่วนหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้จะเราจะใช้ทำหมูกรอบสามชุดนะคะสามแผ่นใหญ่ ก็จะใช้เก้า แผ่นโปรตีนเก้าแผ่นนะคะ แผ่นโปรตีนนี้มันก็คือกูเตนตัวหนึ่งนะคะ จากขนมจากแป้งขนมปังนะคะ กูเตนมาจากแป้งสาลีที่เป็นแป้งขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแพ้กูเตนก็จะทานอาหารเจที่มีแป้งโปรตีนตัวนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องระวังดีๆนะคะสำหรับคนที่แพ้นะคะ ก็ทานเป็น ผักผลไม้แทนนะคะ อันนี้เราแช่มา นี่แล้วนะคะ แม่ขุนทองก็บีบให้ดูนะคะ นะคะ เราได้แผ่นโปรตีนที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบรูปร่างให้มันเป็น หมูสามชั้นนะคะ โดยการที่จะต้องนึ่งด้วยนะคะ ก็ตอนแรกเราก็จะใช้แป้ง แป้งขนมปังนะคะ ตาห่านตาหงที่เขาเรียกกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็แบ่งออกมานะคะ อันนี้คือไม่มีปริมาณตายตัวนะคะ แม่ขุนทองจะแบ่งออกมาก่อนสามช้อนโต๊ะนะคะ ใช้สามช้อนโต๊ะ ค่อยๆทยอยผสมไปนะคะไม่ต้องผสมเยอะ สามช้อนโต๊ะแล้วก็จะมี น้ำเย็นจัดนะคะแช่ในตู้เย็นนะคะ มีเกลือนะคะ แล้วก็มีพริกไทยนะคะแม่ขุนทองจะปรุงรสไปเพราะมันจืดมากนะคะ ก็จะใส่เกลือไปสัก หนึ่งช้อนชานะคะหนึ่งช้อนชา ก็พริกไทยไปตามชอบเลยนะคะ ปรุงรสไปก่อนที่เราจะผสม แล้วก็คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะคะ เคล้าแป้งให้เข้ากัน เดี๋ยวทยอยเติมน้ำลงไปนะคะน้ำเย็นจัดนะคะลงไปอย่าให้แป้งเหลวนะคะ ค่อยๆทยอยเติมลงไปนะคะ ให้มันเหนียวพูดง่ายๆแป้งตัวนี้จะเป็นกาวให้โปรตีนแผ่นโปรตีนติดกันนะคะ แล้วก็มันจะให้เป็นชั้นๆนะคะก็เราจะทำหมูกรอบก็เป็นหมูสามชั้นที่ทอดนะคะ ตัวนี้ก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำไปนะคะ น้ำเย็นจัดค่อยๆ ให้พอเหนียวข้นก็พอ เพราะเราใช้แค่เป็นกาวติด นะ เราใช้ง่ายๆเลยแป้งขนมปังมันก็จะมีกลูเตนของมันอยู่แล้วเนาะพอผสมน้ำ เนี่ยเป็นเหนียวๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็ นี่นะคะ ผสมให้เข้ากัน คน คนบี้ไปนะคะ ให้มันเข้ากันอย่าให้มันเหลว ให้มันเหมือนลักษณะเราทำกาวนะคะ ติดประสานกัน แค่นี้นะคะถ้าไม่พอเราก็ค่อยๆผสมไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ขุนทองจะประกอบตัวแล้วนะคะแผ่นโปรตีนตัวนี้นะคะมันจะมีทางขึ้น นะคะมีมีแนวเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะคะเวลาเราจะประกบแผ่นโปรตีนอ่ะเราจะใช้แนวตั้ง รวมกันไม่ได้นะคะพอประกบชั้นหนึ่งแล้วเราก็ต้องใช้สลับสับหว่างกัน เป็นประกบแนวขวางบ้าง นะคะ แล้วก็ไปประกบแนวตั้งบ้างนะคะ เดี๋ยวเราทำเลยนะคะ อ่า อันนี้เราวางแนวขวางแล้วใช่ไหมคะ อย่า อย่า อย่าไปทาไอ้ตัวแป้ง ที่เราผสมไว้มากเกินไปนะคะ มันจะปูดออกมาข้างๆนะคะ แต่ก็มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะ พอปูดออกมาเดี๋ยวเราก็ตัดออกได้นะคะ ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาอีก อีกแผ่นหนึ่งประกบ แผ่นหนึ่งนอนอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ แผ่นหนึ่งก็ประกบ ตั้งขึ้นไว้นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทาชั้นต่อไปนะคะ พอประกบแล้วเราก็ทาชั้นต่อไป แป้งเยอะก็ตักออก เวลานึ่งมันอาจจะปูดไปปูดมาอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ ก็ใส่ไป เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งเอาทีหลังนะคะ ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนะคะ ขวางนะ เรา เราตั้งแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็ขวางนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นสามชั้นแล้ว นะคะ สวยมั่งไม่สวยมั่งนะคะ ตามที่เราทำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งนะคะ แม่ขุนทองเตรียมซึ้งไว้นะคะ เตรียมซึ้งรองใบตองไว้นะคะ แล้วก็มีรูตรงกลางไว้ให้ด้วยนะคะ มันจะได้ เอ่อ ขึ้นมา เอ่อ น้ำร้อนนะคะ จะได้นึ่งได้ขึ้นมา ให้ทั่วถึงนะคะ ก็จะวางหมูกรอบของเราลงไป แบบนี้นะคะ เตรียมนึ่ง เดี๋ยวเราทำแผ่นที่สองนะคะ ทำดู เราจะทำ เอ่อ ทั้งหมด สาม สาม สามก้อน เอาพูดง่ายๆเรียกก้อนหมูกรอบนะคะ ไปนะคะ จะหนาน้อยมากแล้วแต่เรานะคะ อันนี้นอนแล้ว อันนี้ตั้ง นะคะ ประกบไปนะคะ แป้งไม่พอเราก็ผสมแป้งใหม่ได้นะคะ ใช้แป้งขนมปังไปเลยนะคะ ง่ายดีไม่ต้องไปหาซื้อแป้งหมี่กึงอะไรมันหายาก แล้วแพงด้วยนะคะ เอาง่ายๆสะดวกถูกนะคะ เราทานเอง นะคะ แล้วก็จะเป็นแนวนอนแล้วนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะไปนึ่ง แผ่นสุดท้ายนะคะ เอาแนวตั้งบ้างนะคะ ช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องเสียงดังเนาะ ค่ะ ก็ไปประกบแนวนอนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะเปิดไฟ นึ่งนะคะ ซึ้งนึ่งแล้ว อันนี้เท่ากับพอดีสาม สามก้อนเนาะทำหมูกรอบสามก้อน ก็พอดีสามก้อนเลยนะคะ เราก็จะเป็นแนวตั้งบ้างนะคะ สลับแนวกันนะคะก็ได้ที่มันปูดออกมาก็ช่างมันนะคะ เดี๋ยวค่อยๆแต่งเอานะคะแบบนี้ นี่นะคะแม่ขุนทองตั้งซึ้งนึ่งไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนึ่งไปสักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันนะคะพอยี่สิบนาทีแล้วนะคะค่ะเราก็นึ่งมาครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะเปิดดูกันโอ้โหฟูฟ่องเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไป ซีเรียสกับรูปลักษณ์ของมันนะคะเดี๋ยวเราก็พอเราเอาเข้าช่องฟรีซนะคะเราก็สามารถที่จะเอามาตกแต่งตัดใหม่ได้นะคะอย่าไปคิดมากนะคะ ทำทานเองนะคะ อันนี้ยี่สิบนาทีแล้วเราก็ปิดเตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้มันเย็นตัวนะคะปล่อยให้มันเย็นพอเย็นแล้วนะคะก็ แลบ แต่ละชิ้นนะคะแต่ละก้อนเนี่ยนะคะก้อนก้อนของหมูสามชั้นเนี่ยนะคะเข้าแช่ช่องฟรีซไว้ นะคะพอได้เวลาสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะหรือข้ามคืนก็ได้เลยแล้วแต่นะคะ หรือบางคนอยากทำไว้เยอะๆนะคะก็สามารถที่จะแช่ฟรีซไว้เลยนะคะเวลาเราจะทานเราก็ออกมาทอดได้ นะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรเก็บไว้ได้นานนะคะไม่ต้องคิดมากมันอยู่ในฟรีซอยู่แล้ว นะคะเดี๋ยวตอนนี้แม่ขุนทองจะปล่อยให้มันเย็นตัวนะคะแล้วก็จะใส่ถุงพลาสติกนะคะ แบบนี้นะคะง่ายๆ เข้าฟรีซไว้เลยนะคะเดี๋ยวพอเราได้ที่แล้วนะคะ สองสาม ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันนะคะอันนี้แม่ขุนทองปล่อยให้หมูก้อนหมูสามชั้นนะคะเอาออกมาจาก นึ่งแล้วนะคะปล่อยให้เย็นตัวแล้วนะคะก็จะใส่ถุงพลาสติกหรือแรปไว้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าช่องฟรีซกันนะคะเดี๋ยวมาดูตอนตอนหั่นแล้วก็ทอดกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเอาก้อนหมูสามชั้นนะคะพอเย็นตัวเราเข้าช่องฟรีซนะคะก็ใส่ถุงพลาสติกหรือแรปก็ได้นะคะเข้าช่องฟรีซเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นแล้วทอดกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะ ได้หมูสามชั้นมาแล้วนะคะ ค่ะ แม่ขุนทองหั่นสักท่อนหนึ่งนะคะมันมีสามท่อนที่เราทำไว้นะคะ ค่ะสามก้อนที่เราทำที่เราทำไว้นะคะ นี้ก็จะหั่น ค่ะ ใช้มีดคมนิดนึงนะคะ พอหั่นออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆหมูเลยนะคะ สามชั้นเจนะคะ แม่ขุนทองก็จะหั่น นี่นะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นหมูสามชั้นแบบนี้นะคะ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างอย่างนี้นะคะ ที่เราทำทานกันเองเนาะ แม่ขุนทองทานไม่หมดนะคะ ทำก้อนเดียวก่อนนะคะ อีกสองก้อนก็จะแช่ฟรีซไว้นะคะ เก็บได้หลายวันนะคะ ก็ทยอยออกมาทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูสามชั้นทอดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นชิ้นเหมือนหมูสามชั้นเลยนะคะ ก็กรอบใช้ได้แล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองก็ปิดเตานะคะ บางคนไม่ชอบน้ำจิ้มนะคะ ก็โรยเกลือนิดนึงนะคะ โรยเกลือไปนิดนึงนะคะ นิดหน่อย ก็ทานเล่นๆได้นะคะ นะคะ เป็นหมูสามชั้นเลยนะคะ สีสันก็น่าทานนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดจานกันนะคะ กรอบอร่อยนะคะ นะคะ ฟังเสียงกรอบนะคะ ค่ะ ลอง เรียบร้อยแล้วนะคะ สามชั้นเจนะคะ ที่เราทอดกรอบนะคะ เป็นหมูกรอบเจนะคะ ทานกับน้ำจิ้มแล้วก็มีผักเคียงนิดหน่อยนะคะ เป็นของเจแต่หน้าตาไม่ธรรมดาเลยนะคะ พบกัน